สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงาน High Tech Micro System นะครับ เราอยู่ในรถ Toyota Veloz นะครับ เราจะมาทดสอบกับตัวนี้เลยนะครับ HMS Carplay Unlock นะครับ รุ่น Ultra เป็น RAM 8 ROM 128 นะครับ ทดสอบกับเจ้า Veloz คันนี้จอสัมผัสมี Apple CarPlay มาจากโรงงานนะครับ จะมาดูการทดสอบจะทดสอบการใช้งานว่า กล่องตัวนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ วิธีการ ใช้งานก็คือเสียบสาย USB นะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปลายสายเข้ากับกล่อง แล้วก็ปล่อย เก็บไว้ในเก๊ะตรงนี้ได้นะครับคอนโซล พอเสียบเสร็จนะครับ ตัว Apple CarPlay ก็จะเป็นสีแบบนี้ขึ้นมาแล้วคลิกเข้าไปเลย หน้าตาของกล่อง รุ่น Ultra ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใส่ซิมได้ด้วยนะครับ รับรองซิม 4G นะครับ แล้วก็เป็น Android เวอร์ชัน13 นะครับ ตัวกล่องตัวนี้ ลอง AIS Play ดูทีวีดู Live TV เสียงก็ปรับลดที่พวงมาลัยนะครับได้เลย อันนี้เป็นช่องโมโน ครับ ระบบเสียง2ภาษาด้วยนะครับ เราปรับเสียงได้ ลองเลือกเป็นภาษาไทยดูซิ
I keep my machine gun in with the produce.
Well, at least you're covering the right head.
ต้อง
Right, guys? I'm privileged to introduce
ทำให้รู้จักรองประธานาธิบดีแดเนียลเบนเนอร์ท่านเป็นแฟนฮอกกี้ท่านอยากจะพูดอะไรสักเล็กน้อย
มองในแง่ดีจังเลยนะ ผมอยากให้ทุกคนโชคดีในการแข่งขันและ
เวลาใช้งานรถจริงๆนะครับ เข้าเกียร์ ลองเข้าเกียร์ถอยดู คราวนี้จะมีกล้องถอยมานะครับ กล้อง รอบคันเลย
จะได้ดื่มฉลองแชมป์กับคุณหลังการแข่งขันจบ พูดสิ ชุดสวยดีนี่ตั้งแต่
เวลาใช้งานจริงนะครับ อันนี้เกียร์ดีนะครับ เวลาขับกล้องก็ไม่ตัดนะภาพก็ไม่ตัดนะครับ คือใช้งานได้สบายเลย เปิดดูทีวี ออนไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนช่องอื่นดู
ได้เวลาแล้ว
จุดหนูยังไงหนูไม่มีวันจะเข้าไปใกล้แล้วแต่หนูเรียกน้องเข้ามาวนเพื่อปู่ให้ประทับตา
ครูหมายถึงว่าครูสามารถสื่อส
กับสิ่งที่เรามองไม่เห็น ค่ะ ได้ คุณคะคุณกลัวไหมคะคุณจะมีความกลัวว่าเราทำยังไง กลัวแต่ว่าทำไงได้มันเป็นสิ่งที่เราถูกกำหนดมาบางครั้งเราต้องยอม
อันนี้ช่อง Workpoint นะครับ
ใครจะหาว่าเราบ้าทุกวันนี้คนก็หาว่าคุณเดียวบ้า
โอเคเวลาเราจะออกจากหน้าแอปต่างๆที่เราเล่นนะครับ
ก็ว่า เราก็ทำหน้าที่ของเราก่อนไหว้นี่
สามารถล็อกอินเล่นหนังเล่นเพลงได้หมดเลย เอ้ย เล่นไฟล์หนัง เล่นซีรีส์ได้หมดเลย อันนี้เป็น Netflix นะครับ ลองกอดู
Source is in.
ตอบสนองไวมากครับ กล่องตัวนี้
Got it.
ถือว่าใช้งานได้ดีเลย ทำเป็น Picture in Picture ก็ได้นะครับ
The signal is jammed.
Send him in.
ย่อ Netflix เป็นจอเล็กแบบนี้
Barney, the battery's at 8%.
แล้วก็ดู แมปควบคู่ไป
When this thing dies, we lose override.
ด้วยได้เลย
That gives us about 25 minutes tops.
Don't pop the bottles yet. Still got trouble. Big trouble.
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9
ค่อนข้างดีเลยนะครับ
Lucky again, bro. I try to enjoy the view because shortly, the building that you're currently standing in will be surrounded by the Ismanistan Army. How'd you shitheads manage to be captured and
หรือว่าเราใช้งานเราดู Google Map นะครับ เราต้องใช้แผนที่นำทางนะครับ เราก็กดนำทางไปนะครับ แล้วก็จะทำเป็น
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเฉลิมพระเกียรติ
เราจะทำเป็นแบบว่า ดู Map ครึ่งหนึ่งนะครับ เล่น YouTube ครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ก็คือทำเป็น Split View นั่นเองนะครับ ตัวกล่องก็รับรองอยู่แล้ว เราแค่แตะหน้าจอทีนึงนะครับ แตะไปที่กลมๆตัวนี้แล้วก็กดฟังก์ชันที่2แล้วก็เลือก YouTube โอเค ลองอีกที ขั้นตอนแรกเปิดแมปก่อน เปิดแมปหน้าจอเต็มนะครับ ทำ Split View ก็คือกดตัวที่2อย่างนี้นะครับ สามารถทำได้ ลองฟัง The Ghost ควบคู่ไปด้วยก็ได้ อย่างนี้ครับ แล้วเราก็คุมได้2จอเลยนะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ สำหรับการเดินทาง นี่ครับสำหรับกล่องตัวนี้ เล่นได้ค่อนข้างหลายอย่างนะครับ YouTube จอใหญ่อย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือจะเล่นเป็นแอปอื่นๆ โหลดเพิ่มเติมได้นะครับ เนี่ยเข้าไปที่ Play Store แล้วก็โหลดเพิ่มเติมได้ โอเค หรือจะเข้าหน้าหลักของรถก็คือกดรูปบ้าน อันนี้คือหน้าหลักของรถนะครับ อันนี้เข้าหน้ากล่อง นี่ครับ สนใจก็ติดต่อทีมงาน High Tech Micro System ได้เลยนะครับสำหรับกล่อง HMS Carplay Unlock รุ่น Ultra นะครับ ตัว RAM 8 ROM 128 ตัวนี้นะครับ สามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ